สวัสดีครับผมสวัสดีเดอะค็อปทุกๆท่านครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Gu เด็กหงส์เดอะค็อปนะครับผมครับวันนี้เราจะมาพรีวิวเกมนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับจะออกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับผมว่าเจ้าบ้านนะครับผมความพร้อมของนักเตะนะครับที่จะลงเล่นนะครับผมคาดว่าจะมีใครได้ลงเล่นบ้างรวมทั้งลิเวอร์พูลของเราด้วยนะครับผมและไปดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับผมและสถิติ ห้า นัดนะครับหลังสุดของทั้งลิเวอร์พูลและปารีสแซงต์แชร์กแมงที่พบกันมานะครับผมว่ามีกี่นัดนะครับผมและที่เจอกันมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วก็ผลการแข่งขันที่คาดว่าน่าจะเป็นของอาคู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ลิเวอร์พูลเรานะครับผมรวมถึงผลคู่อื่นที่คาดว่าน่าจะเป็นด้วยนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มพรีวิวกันเลยนะครับผมคู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจะเตะในค่ำคืนนี้นะครับในช่วงเวลาตีสามนะครับผมเริ่มต้นนะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันนะครับมาเริ่มที่ปารีสเจ้าบ้านก่อนนะครับผม ปารีสอยู่อันดับหนึ่งนะครับแข่ง ยี่สิบสี่นะครับชนะ สิบเก้า เสมอ ห้า แพ้ ศูนย์นะครับมี หกสิบสอง แต้มไม่แพ้ใครเลยนะครับ น่ากลัวมากๆสำหรับลิเวอร์พูลเราครับผม ปารีสครับเข้ารอบมาด้วยการเพย์ออฟกับแบลสนะครับผม เข้ามารอบ สิบหก นะครับมาเจอกับทีมลิเวอร์พูลเรานะครับในส่วนของลิเวอร์พูลเราก็เข้ารอบนะครับมาโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าแข่งมาเป็นอันดับหนึ่งของรายการนะครับโดยชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่งนะครับผม เป็นอันดับหนึ่งของ การจัดขันแบบการจัดการแข่งขันแบบใหม่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมโดยแข่ง แปด นัดนะครับชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่งนะครับผมโดยนัดที่แพ้ หนึ่งนะครับโดยนัดที่แพ้ก็คือออกไปเยือน พี เอส วี ไอ โฮเฟนนะครับผมที่เราจัด rotation ตัวสำรองลงบานตะไทยบานเบอร์เลยนะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ เรามาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของปารีสเจ้าบ้านกันก่อนนะครับผมวันที่ สอง เดือน สาม นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ไวๆนี้นะครับผมปารีสก็เอาชนะรีลนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับผมและวันที่ ยี่สิบหก เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมก็เป็นสตาร์ทไบโอไซนะครับผมเปิดบ้านรับปารีสนะก็เป็นปารีสบุกไปถล่มนี่คงน่าจะเป็นบอลถ้วยนะครับในเฟรนช์คัพนะครับของฝรั่งเศสนะครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมอ่าออกไปเยือนลียงก็ชนะลียงไป สาม ประตูต่อสองนะครับผมวันที่ ยี่สิบ เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับผมปารีสเปิดบ้านรับแบสนะครับอันนี้ก็คือเป็นฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบอ่าเพย์ออฟนะครับก็เป็นปารีสนะครับที่ชนะแบสไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์นะครับวันที่ สิบหก เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ออกไปเยือนตูลูสก็ชนะ หนึ่งศูนย์นะครับผมเรียกได้ว่าแข่ง ห้า นัดนะครับโอ้โห ไม่มีพลาดไม่มีพ่ายเลยเก่งจริงๆเลยนะครับโอ้โห เห็นแล้วหนาวเลย หนาวแทนลิเวอร์พูลเราเลยนะครับผม เรามาดู ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเรานะครับวันที่ ยี่สิบหก เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแมนซิตี้นะครับออกไปเยือนแมนซิตี้ก็บุกไปชนะแมนซิตี้สองประตูต่อศูนย์วันที่ สิบหก เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดบ้านรับบูธเราก็ยิงไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็วันที่ สิบสอง เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับออกไปเยือนเอฟเวอร์ตันนะครับก็เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง แล้ววันที่ เก้า เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมออกไปเยือนพลีมัธฟุตบอลรายการ เอฟ เอ ครับนะครับก็เป็นอ่าลิเวอร์พูลเราที่บุกไปพ่ายพลีมัธนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เรียกได้ว่าแข่ง ห้า นัดนะครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับอ๋อเมื่อไหร่ไอ้ไอ้ที่แพ้นัดหนึ่งเนี่ยจะหลุดออกไปจาก ห้า นัดนี้สักทีนะครับผมก็คือฟุตบอลอ่าลิเวอร์พูลเรานะครับได้พักเต็มๆเลย เจ็ด วันเนาะ ปารีสยังได้แข่งนะครับช่วงสุดสัปดาห์นะครับแต่ลิเวอร์พูลเราหยุดแข่งตั้งแต่คืนวันพุธนะครับผมจนมาถึงวันพุธวันนี้ได้เตะนะครับก็เรียกได้ว่าได้พักผ่อนเต็มๆเลยนะครับความพร้อมความฟิตนะครับเปรี้ยเลยนะครับเรามาดูครับผมว่านักเตะที่คาดว่า ห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเราก็เจอกันไปแล้วนะครับผมก็คือมาดูสถิติ สองสถิติที่พบกันนะครับกับปารีสหาข้อมูลมาได้แค่สองครั้งนะครับผมก็เป็นฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมที่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบแปด นะครับก็เป็น ลิเวอร์พูลเรานะบุกไปพ่ายให้กับปารีสสองประตูต่อหนึ่งนะครับและกลับมาเล่นในบ้านนะครับลิเวอร์พูลเราก็ชนะปารีสสามประตูต่อสองนะครับผมก็คือสองนัดผัดกันแพ้ผัดกันชนะบ้านใครบ้านมันนะครับผมเรามาดูรายชื่อของนักเตะที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามในส่วนของปารีสนะครับโดยยึดเอาตามรายชื่อและระบบการเล่นล่าสุดของปารีสนะครับที่เจอกับลีลนะครับผม โดยปารีสแซงต์แชร์กแมงจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับต้องบอกก่อนนะครับชื่อนักเตะถ้าสะกดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีความแม่นนะครับในนักเตะของชื่อของทีมอื่นๆนะครับถ้าสะกดผิดตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นจารุจิดอนนารุมม่านะครับผมหลังสี่ตัวก็จะเป็นนูนูเมงดึดนะครับก็อย่างที่บอกครับรายชื่อก็แปลกๆสักหน่อยเพราะว่า เราก็ไปหาข้อมูลมาได้ตาม ตามเว็บไซต์เนาะ อาจจะสะกดผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราของทีมคู่แข่งเนาะแล้วก็วิลเลียมโยเอลปาโชเตโนริโอนะครับผมแล้วก็มาร์คควินยอสนะครับอัชลอฟฮากิมี่นะครับแล้วก็กลางสามตัวนะครับก็จะมีฟาเบียนรูอิสเปนย่านะครับผมแล้วก็วีติยาแล้วก็จัวเนวิสนะครับผมตัวรุกสามตัวนะครับก็จะมี แบดลี่บากอร่านะครับผมอุสมานเดมเบเล่นะครับแล้วก็ควิชาควารัตเคริอานะครับผมก็ผมรู้จักแต่อุสมานเดมเบเล่ตัวเดียวต้องขออภัยจริงๆที่ย้ายมาจากบาร์เซโลนานะครับผม เรามาดูนะครับลิเวอร์พูลเรานะครับก็อย่างที่บอกเราอยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็แข่ง ยี่สิบแปด ชนะ ยี่สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ หนึ่ง มี หกสิบเอ็ด แต้มนะครับอ่าหกสิบเจ็ด แต้มนะครับผมรายชื่อนักเตะที่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามนะครับประกอบไปด้วยนะครับผมผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับผมอ่าฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์นะครับก็จะเป็นเวอร์จิลฟานไดจับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้นะครับผมฝั่งขวาก็จะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมในส่วนของตรงกลางนะครับก็จะมีนะครับ น่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทำเกมคู่กับไรอันกราเฟนแบกนะครับผมในส่วนของ สี่ตัวรุกด้านบนนะครับด้านหน้าก็นะครับฝั่งซ้ายคิดว่าน่าจะเป็นหลุยดีอาร์สนะครับผมตรงกลางก็จะเป็นโดมินิกโซบอสไลน์นะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลานะครับผมเรามาดูหน้าเป้าว่าจะเป็นใครนะครับระหว่าง เอาโชต้าแล้วกันนะครับผมเอาจัดโชต้าลงไปเลยนะครับนูนเยสก็กำลังหมดความมั่นใจนะครับก็ให้น้องนั่งก่อนน้องนุ่นนะครับก็เอาเป็นดิโอโก้โจต้าลงไปแล้วกันนะครับผมนี่คือนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงในเกมค่ำคืนนี้นะครับผมส่วนผลการแข่งขันที่คาดนะครับผมอ่าอย่างที่บอกครับผม บ้านใครบ้านมันนะครับผม บ้านปารีสก็เป็นบ้านปารีสบ้านลิเวอร์พูลนะครับบาเยิร์นลิเวอร์พูลก็เป็นบ้านเรานะครับบ้านใครบ้านมันนัดนี้ครับผมผมให้นะครับปารีสแซงแช็กแมงนะครับเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมเรามาดูคู่อื่นที่คาดว่าน่าจะเป็นด้วยนะครับเฟเยนูร์ดนะครับเปิดบ้านรับอินเตอร์มิลานนะครับก็จะเป็นอินเตอร์ที่จะบุกไปชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเตะก่อนเพื่อนเลยนะครับคู่เฟเยนูร์ดกับอินเตอร์นะครับแล้วก็เตะช่วงเวลาตีสามนะครับก็มีสามคู่นะครับก็จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านรับเลเวอร์คูเซ่นนะครับคาดว่าเกมนี้ก็จะเป็นบาเยิร์นที่ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านรับบาร์เซโลนาก็จะเป็นบาร์เซโลนาที่บุกไปชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมคู่สุดท้ายก็เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่ของเราเลยลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่บุกไปพ่ายสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมบ้านใครบ้านมันนะครับผมครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าคุยหลังเกมกับปารีสเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับเย้